อ่าสวัสดีครับเพจ Mr Vray Gadget And Review นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องฟอกอากาศอัจฉริยะครับ Xiaomi Smart Air Purifier สี่ นั่นเองนะครับ ปกติแล้วเครื่องฟอกเนี่ยจะกรองอากาศเพียงแค่อย่างเดียวใช่ไหมครับ แต่ว่าเจ้าตัว Purifier สี่ ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะปล่อยประจุไอออนลบครับ ดักจับฝุ่นแล้วก็กลิ่นนะครับที่ไม่พึงประสงค์นะทำให้อากาศที่ได้จาก Xiaomi Air Purifier สี่ ตัวนี้มีความสดชื่นมากกว่าเดิมนั่นเอง อันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ รวมไปถึงเรื่องของการกรองขนสัตว์เลี้ยงละอองเกสรควันบุหรี่กรองกลิ่นต่างๆ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะครับ ถือว่าตัวนี้ตัวเดียวครับทำการกรองอากาศเนี่ยได้อย่างครบถ้วนเลยทีเดียวครับและยังมีประสิทธิภาพครับในการดักจับฝุ่นอนุภาคขนาดเล็กถึง ศูนย์จุดสาม ไมครอนด้วยนะครับ ไม่ว่าอนุภาคฝุ่นจะเล็กแค่ไหนครับ ก็ไม่รอดพ้นครับตัวของ Xiaomi Smart Air Purifier ตัวนี้นั่นเองครับ รวมไปถึงใช้ถ่านกัมมันต์ครับในการกำจัดกลิ่นด้วย ซึ่งจะอยู่ในชั้นของ layer ตัวกรองฝุ่นนั่นเอง และสามารถควบคุมพื้นที่ครับได้มากสุดถึง สี่สิบแปด ตารางเมตรด้วยกันนะครับ อีกทั้งยังสามารถที่จะควบคุมผ่านตัวแอปพลิเคชันครับ Mi Home ได้เช่นเดียวกันครับ อ่าโอเคครับ และนี่คือ body และดีไซน์ครับของ Xiaomi Smart Air Purifier สี่ นั่นเองนะครับ ดีไซน์ดูเป็นมินิมอลดีนะ ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ แต่ทั้งนี้ยังคงรูปลักษณ์เป็นแบบเดิมนะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น สาม เอส สาม Pro รวมไปถึง สี่ Pro ด้วยนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็น่าจะเป็น signature แล้วก็เป็น รูปแบบเอกลักษณ์เฉพาะครับของ Xiaomi Smart Purifier นั่นเอง ด้านหน้าครับจะเป็นหน้าจอแสดงผล โอ แอล อี ดี นะ แล้วก็สามารถจะกด touch screen ปรับอะไรต่างๆนานาได้ เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกตัวกรองต่างๆนะครับ เพื่อที่จะดูดอากาศนะเข้าไปยังตัวฟิลเตอร์ชั้นกรองด้านในนะครับ ด้านหลังครับ ตัวฝาหลังตรงนี้นะ สามารถที่จะถอดออกมาได้อย่างง่ายดายนะ เป็นฝาหลังแบบแม่เหล็กแล้วนะครับ อ่ะ ดึงออกมาง่ายๆแบบนี้เลย จะพบกับฟิลเตอร์หรือตัวกรองเนี่ยด้านในนะครับ ซึ่งตัวไส้กรองครับ เราสามารถใช้ร่วมกับ Smart Purifier รุ่นเก่าๆได้ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่ามันมีขนาดเท่ากัน วิธีการถอดไส้กรองออกก็ง่ายๆนะครับ มันจะมีผ้าอยู่ตรงด้านบนเห็นไหม เราทำการดึงผ้าออกมา นี่ง่ายๆ แบบนี้เลย ได้ละ ซึ่งตัวไส้กรองเนี่ยเขาเคลมว่าเป็น layer แบบ ห้า ชั้นด้วยนะ มีการใช้ถ่านกัมมันต์เนี่ยเพื่อกรองกลิ่นได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับ ด้านล่างครับของตัวกรองนะจะเป็นเซ็นเซอร์ อาร์ เอฟ ไอ ดี ครับที่คอยใช้ แจ้งเตือนเรื่องของสถานะครับความเข้มข้นของชั้นกรองนะครับว่าใกล้จะหมดอายุหรือว่าเสื่อมแล้วหรือยังนะครับ ซึ่งเขาจะทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็จะไปแสดงผลตรงที่หน้าจอให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะประมาณนี้ส่วนประกอบไม่มีอะไรมากครับ ตรงนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ ตรวจจับต่างๆนะสามารถที่จะถอดทำความสะอาดได้ครับเรางัดฝาตรงนี้ออกแล้วก็เอาผ้าแห้งเช็ดเข้าไปนะครับรวมไปถึงด้านบนตรงนี้ครับจะเป็นปุ่มที่ใช้ปรับระดับความสว่างของหน้าจอนั่นเองนะครับก็กดแต่ละจังหวะนะหน้าจอก็จะสว่างอะไรประมาณนี้นะครับข้อควรจำในการใส่ตัวฟิลเตอร์หรือตัวกรองนะครับเราควรที่จะหันตัวของผ้าตัวนี้ออกมาด้านนอกเสมอเห็นไหม ทางนี้เพื่อที่จะง่ายต่อการดึงออกมาแบบนี้นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมใส่กลับเข้าไปอีกทีนึง ปึ๊บปึ๊บอ่ะโอเค อีกจุดหนึ่งนะครับบริเวณด้านบนเห็นไหมตัวของพัดลมตรงนี้มันสามารถที่จะถอดแล้วก็เอาไปเช็ดฝุ่นทำความสะอาดต่างๆได้นะครับวิธีการถอดกดตรงนี้ มันจะอ้าออกเห็นไหมเสร็จแล้วเนี่ยเราใช้ไขควงครับไขตัวตะแกรงออกมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบนะการใช้งานสองแบบครับแบบแรกการใช้งานเป็นแบบ stand alone คือแบบไม่ต่อแอปพลิเคชันครับคือเรากดเฉพาะตัวด้านหน้าจอเนี่ยเข้าไปยังฟังก์ชันต่างๆในการใช้งานเนี่ยได้เลยนะครับแล้วก็แบบที่สองในการต่อแอปพลิเคชัน Mi Home นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับ ผมเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วนะ มันจะมีปุ่มตรงนี้ครับเป็นปุ่ม power นะกดแตะเบาๆครับ นี่ ออกแล้ว นี่ครับเขาจะมีการคำนวณตัวของฟิลเตอร์ก่อนนะว่า มีกี่เปอร์เซ็นต์นู่นนี่นั่นนะครับสภาพอากาศในห้องณปัจจุบันนะครับวัดค่าความชื้นนะครับวัดค่าอุณหภูมินะครับแล้วก็มีการปล่อยสัญญาณที่เป็นว่าตัวของประจุลบด้วยนะครับผมอันนี้ เราปรับโหมดได้นะครับนี่อันที่หนึ่งครับจะเป็นโหมดนะครับเป็นแบบ standard ลมเบาๆอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ โหมดที่สอง จะได้ยินเสียงนะครับก็จะดังขึ้นนิดนึงนะ อ่ะไปโหมดที่สามครับ โหมดนี้ก็จะแรงขึ้นนะครับก็คือเขาจะเพิ่มระดับนะครับในการกรองอากาศนั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็กดอีกทีนึงตรงนี้ครับ การทำงานเนี่ยมันจะแรงขึ้นนะครับแล้วก็เสียงมันก็จะแรงขึ้นรวมไปถึงการเร่งปฏิกิริยาครับในการกรองอากาศด้วยสำหรับโหมดนี้นะครับ อ่ะแล้วก็โหมด auto โหมด A นะครับถ้าไม่อยากที่จะไปกดอะไรมากหรือทำอะไรมากเนี่ยเราปล่อยให้เครื่องเขา run แบบ auto ได้เสียงการทำงานเนี่ยค่อนข้างเบานะไม่ได้แรงมากนะครับแล้วก็อีกโหมดหนึ่ง อันนี้จะเป็น Night Mode นะครับซึ่ง Night Mode เนี่ยเครื่องจะทำงานเงียบมากๆครับจะไม่รบกวนการนอนของท่านแต่อย่างใดเลยนะเขาจะค่อยๆกรองอากาศไปการใช้งานไม่มีอะไรเลยครับง่ายๆนะครับ เรียกว่าบางครั้งเนี่ยเราขี้เกียจต่อแอปเนี่ยเราเปิดเครื่องอย่างเดียวแล้วก็เปิดไปโหมด auto เลยก็ได้นะครับเขาก็จะทำการกรองฝุ่นอะไรให้แบบชิลๆเลยส่วนด้านหลังก็จะเป็นปุ่มที่ใช้ในการปรับแสงหน้าจอนะครับนี่กดปุ๊บ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวของหน้าจอเราสามารถที่จะกดล็อกการ lock screen ได้นะกรณีที่เราอาจจะ มีเด็กอยู่ที่บ้านนะครับกลัวเด็กมากดเล่นอย่างเงี้ยเรากดปุ่มด้านขวาสุดเนี่ยค้างไว้นะครับ ประมาณเจ็ดวินาที นี่ก็จะขึ้นเป็นสัญลักษณ์รูปกุญแจขึ้นมานะครับกดคืนก็กดค้างปุ่มเดิมครับอีกประมาณเจ็ดวิ โอเค ที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ และเดี๋ยวเราไปทำการต่อแอปพลิเคชันกันดีกว่า ว่าในแอปเนี่ยมันสามารถที่จะ custom รวมไปถึงการทำงานต่างๆเนี่ยหน้าตาของแอปเนี่ยเป็นอย่างไรครับ โอเค มากันที่หน้าแรกของตัวแอปพลิเคชันนะครับ ก็จะแสดงสถานะนะ คุณภาพอากาศณปัจจุบันนะครับ ณ ตอนนี้คุณภาพอากาศเรียกได้ว่ายอดเยี่ยมครับ ขึ้นเป็นสีเขียวแล้ว แล้วก็อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบเอ็ด องศา ผมปิดแอร์นะ เพื่อจะไม่ให้เสียงแอร์เข้านะครับ ระดับความชื้นอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ สามารถกดเปิดปิดผ่านตัวแอปพลิเคชันได้นะครับ กดเปลี่ยนโหมดต่างๆได้เช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้ผมเปิดเป็นโหมด auto อยู่นะครับ กดตรงนี้เป็นโหมด Sleep นะครับ โหมด Manual รวมไปถึงโหมดพัดลมความแรงต่างๆ สามสี่ เบอร์ได้นะครับ และยังสามารถที่จะสั่งตัวเครื่องนะครับ ให้ปล่อยหรือไม่ปล่อยประจุลบได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่กดตรงนี้ได้นะครับ แต่แนะนำนะ กดเปิดไว้ดีกว่า เพื่ออากาศที่สดชื่นนั่นเอง มีการคำนวณเรื่องของตัวกรองนะ ว่าใช้งานเนี่ยได้อีกกี่วันด้วยนะครับ ตอนนี้เขาคำนวณไว้ว่าได้อีกประมาณ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด วัน ถือว่าเยอะพอสมควรอยู่นะ กำหนดเวลาเปิดปิดเครื่องได้นะครับ ล่วงหน้าได้ อันนี้ไปลองตั้งกันดูนะ แล้วก็ตั้งความสว่างของหน้าจอผ่านตัวแอปได้เหมือนกันนะครับ ล็อกหน้าจอป้องกันเด็กก็ได้ครับ เหมือนที่ผมกดหน้าจอตอนแรกๆนะครับ แต่ว่าเรากดผ่านตัวแอปพลิเคชันก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ เปิดปิดเสียงแจ้งเตือนครับ อันนี้ถือว่าโอเคนะ ในกรณีที่เราอาจจะไปตั้งในบ้านของ อ่า คนแก่ผู้ป่วยติดเตียงนะครับ หรือบางท่านที่อาจจะต้องการความเงียบนะครับ สามารถกดปิดเสียงได้เช่นเดียวกัน ปิดเสียงนี่หมายถึงว่าเป็นเสียงเตือนของตัวระบบนะ เป็นเสียงติดนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ เมื่อคุณภาพอากาศเปลี่ยนนะครับ เขาก็จะมีการเปลี่ยนสีให้นะครับ ตอนนี้ <laughs> กลายเป็นดีแล้ว เมื่อกี้เป็นดีมากนะครับ เรามาฟังเสียงครับ การทำงานของตัวเครื่องกันดีกว่า ตอนนี้เป็นโหมด auto นะ ได้ยินไหม ได้ยินอะไรไหม เงียบมากๆนะครับ โหมด sleep ตอนนี้ได้ยินเสียงมอไซค์นะฮะ เฮ้ย ถือว่าเงียบมากๆอ่ะ เงียบมากๆเลยนะฮะ การทำงานของโหมด sleep เนี่ย เหมาะนะสำหรับเปิดตอนที่อาจจะนอนหลับอยู่นั่นเองนะครับ บางท่านเอาไปตั้งไว้บนหัวเตียงอะไรประมาณนี้ฮะ รับประกันได้ว่าเสียงพัดลมหรือว่าเสียงการทำงานของตัวเครื่องเนี่ย จะไม่รบกวนการนอนของท่านแต่อย่างใดครับ อ่ะ อันนี้โหมด manual นะ มันก็จะดังขึ้นมานิดนึง ดังแบบนี้เลย โหมด manual นะ เนื่องจากว่าโหมดนี้เนี่ย มันจะปรับเรื่องของขนาดของห้องได้ครับ custom ได้นะครับ พัดลมก็จะทำงานตามพื้นที่นะของห้องนั่นเองนะครับ ห้องผมใหญ่นิดนึงนะ ผมปรับไว้ที่ สี่สิบแปด ตารางเมตรเลยนะครับ เสียงทำงานโหมด manual จะประมาณนี้ แต่ไม่เป็นไรครับ การใช้งานหลักๆเนี่ยแนะนำไปที่โหมด auto จะดีที่สุดนะครับ อ่ะ กดเป็นโหมด auto แล้วกัน อ่ะ เสียงก็จะเบาลงเห็นไหมฮะ น่าจะประมาณนี้สำหรับการใช้งานผ่านตัวแอปพลิเคชันครับ ถือว่าใช้งานง่ายนะ และไม่ซับซ้อนด้วยครับ ต้องการโหมดไหนแค่กดเข้าไปใช้ในโหมดนั้นๆนั่นเองนะครับ รวมไปถึงการ custom เรื่องเสียง ความสว่างของหน้าจอต่างๆนะครับ การปล่อยไอออนประจุลบก็สามารถที่จะกดในตัวแอปพลิเคชันได้เช่นเดียวกันครับ อ่าโอเคครับ ก็ได้ชมการรีวิวรวมไปถึงการทดสอบใช้งานจริงครับ เครื่องฟอกอากาศอัจฉริยะ Xiaomi Smart Air Purifier สี่ กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยส่วนตัวผมแล้วนะ ถือว่าเป็นเครื่องฟอกอากาศครับที่ให้ประสิทธิภาพในการกรองฝุ่นกรองอากาศเนี่ยได้ค่อนข้างดีนะครับ เนื่องจากว่าเขามีการใช้ตัวของไอออนหรือประจุลบเนี่ยเข้ามาช่วยร่วมด้วยนะครับทำให้อากาศที่ได้จากเจ้าเครื่องฟอกอากาศตัวนี้มีความสะอาดแล้วก็บริสุทธิ์มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับรวมไปถึงประสิทธิภาพของไส้กรองด้วยนะครับที่มีการใช้ถ่านกัมมันต์นะเหมาะสำหรับบ้านท่านที่อาจจะมีการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเยอะๆนะเช่นน้องหมาน้องแมวอะไรมาเนี่ยครับมันช่วยในเรื่องของการกรองตัวนี้ได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับและสำหรับท่านที่สนใจนะครับเครื่องฟอกอากาศอัจฉริยะ Xiaomi Smart Air Purifier ตัวนี้มีวางจำหน่ายกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลงลิงก์สั่งซื้อสินค้าให้ใต้โพสต์นี้แล้วกันครับทั้งตัวสี่ธรรมดาและตัวสี่ Pro ด้วยครับและสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ